สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะไปสหกรณ์กันนะครับ ไปซื้อหุ้นนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าผมเอาเงินจากไหนมาซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ เงินที่ได้นี้ก็เป็นเงินที่ผมได้ทำธุรกิจเสริมนะครับ ก็คือธุรกิจ Youpik นั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับ ไปสหกรณ์กันครับ ก็มาถึงแล้วนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์มทสนะครับ วันนี้ก็จะซื้อหุ้นเพิ่มประมาณ หกพัน บาทนะครับ เสียใจมากครับ วันนี้พอดีเขาหยุดชดเชยวันแรงงานแห่งชาตินะครับ วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันหน้ามาใหม่ครับ ต้องซื้อหุ้นให้ได้นะครับ สวัสดีครับ ก็ข้ามมิติมาอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้สหกรณ์เปิดแน่นอนนะครับ ไปกันเลยครับ ไปซื้อหุ้นสหกรณ์ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อหุ้นสหกรณ์เพิ่มเติมนี่ครับใบยืนยันครับว่าเราซื้อหุ้นจริงนะครับ ถ้าอยากได้โมเมนต์ดีๆแบบนี้นะครับ มาร่วมทำธุรกิจ Youpik กับเรานะครับ โหลดแอปพลิเคชันแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ เก้าเก้าสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ เห็นคำว่า The Success Man ก็กดยืนยันเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ